อันนี้ปังว่ะ นี่ไงกินเลย
ว้าวปูปูปู
บังบัง
เด็กออกทุกเลย จะออก
ยังไม่อาบน้ำครับ ยังไม่อาบน้ำครับ
อาบแล้วครับอาบแล้วครับ
ไอ้นี่ยังไม่อาบครับไอ้เสื้อดำยังไม่อาบครับ
ไอ้เหี้ยเมาเต้
เฮ้ยใครใครลุกอีกอ่ะใครลุกอีกเอามา
จังหวัด
เฮ้ยของ
เขียนในฟังยังมันไว
เขียงเก่งเขียงเก่ง
เออเก่งเก่ง
ไอ้โกโก้เออ เขียงเก่งกูหน่อย
บอดี้สแลมยังเข้า
ดักตรงไหน ดักตรงไหนเก็บให้
เก็บชิงแม่งเลย
ไอ้แดงเดินมัดเมา
โบ๊ะโบ๊ะ เนี่ย เนี่ย ติดคอนี่
มึงเขียงเก่งกูหน่อย
มาเล่นใส่
บอดี้สแลมยังเข้า
ใส่อยู่วะ ใส่อยู่เองเก่งอ่ะ ใส่อยู่ไหม
เดินมา
อะไร โมจะ
รู้ละ
เลยของเลยของ
เอาถอดผิด
โบ๊ะ
ดักเลยดักเลย
ว่า
เฮ้ย
กายกู กายที่กู แจมแจม
หนาเบื่อไอ้ใจกูใจกูใจ
เชี่ยว
เฮ้ยเหลือเหลือขวดเดียวอ่ะ
ไม่ร้องเชี่ยอะไร
เบื่อวะ
เหลือโคตร
เปลี่ยนเปลี่ยนเออ
กางเกงกางเกงกางเกง
เปลี่ยนแม่งเลย แน่นอกแน่นอก
เบื่อว่ะสัตว์เบื่อ
แน่ เอาไว้แน่นอก
เราไม่แต้วโอ้
อ๋อ
ไม่เอาไม่
ยเบื่อ
อ่ะอ่ะ
เอาไม่เอา
เฮ้ยเบื่อไง
เน็ตอกเน็ตอก
เออ
เบื่อใช่ไหม
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
เบื่อเยอะ
มึงอย่าเปิดเพลงนี้กูเบื่อเลยเฮ้ย
เบื่อเบื่อจริงเหี้ย
เบื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวแล้วไอ้เตี๋ย
อย่า ไม่อย่าไปกินเลย
เฮ้ยเจ๊เจ๊ตาเจ๊ตาเจ๊
กินเลย
อย่าไปกินเลย
เจ๊ยกตาเจ๊
อย่าไปกิน
แนนอกไอ้เตี๋ยกินเลยไอ้เหี้ย
อย่าไปกินเลย
ตามมัน
ไอ้บดยกกี่
ไอ้บอลยกกี้
ไอ้บดไอ้บดยกกี้ไงกูอย่ายกเลยไอ้บดยกกี้ตามมัน
ก็ มึงยกกี่ มึงยก
ไอ้บดยกเมื่อกี้กูจะยกเลย
ไอ้บดแกครับไม่ได้ยกไงมันให้เตี๋ย
ตามกูกูให้มันกลับแล้ว
ยายไม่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 ไอ้เตี๋ยไอ้เตี๋ย
ไม่เอาไม่เอา เอ้ยเชื่อเชื่อเชื่อมึงยกเชิงหน่อยนึงอีเจ้
ล้างนะมึงดื่ม
ไม่ใช่อะไรอ่ะอยากให้กินเยอะ
ผิดกฎ
เออ
ไปอีกลังหนึ่ง
ๆอับจัง
อดดอง
ใครไม่จ้องก็ไม่ต้องกิน เดี๋ยวให้คนที่จ้องก็พอแล้ว
ยังหมดยัง ขาดเลย เฮ้ยพี่ไปทำเพี้ยอะไร
โบ โบ หมดแล้วยัง
โอ้
ดูกูดูสภาพกู
ฮะ อ๋อน
เปลี่ยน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 
ไอ้โบเอายัง
มีใครกินมีโดนคนตายหาย
ไอ้เตี้ย
เพิ่มหลัง
ไอ้ตัวอะไรยังกินอยู่เลย
กินเดิม มาพี่ดูมา
ไอ้ดีกินไอ้ดีอ่ะ
ไปไกลๆ
ไม่เออเมาก็ไม่ต้องกินเดี๋ยวพวกกินนี่กินเหลือไว้กินพรุ่งนี้อีก ใครไม่ใครไม่กินแล้วไปตรงห้องเตี๋ยก็ได้
โบนอน
อยากได้อยากโดน
กินตรงห้องก็ได้มั้ง กินตรงห้องก็ได้
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเลย
อ่ะยก เดี๋ยวกินตรงห้องก็ได้
ล็อกโดน